พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง
ปีที่ห้าสิบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับหวังว่าคุณผู้ฟังคงจะไม่มึนงงหรือสับสนในการศึกษาพระธรรมเลวีนิติในช่วงนี้ที่เราศึกษากันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวของข้อกฎหมายเป็นเรื่องราวของการที่พระเจ้าออกคำสั่งให้โมเสสนั้นได้ประกาศให้ประชาชนอิสราเอลที่กำลังเริ่มต้นจะเป็นชนชาติใหม่ให้ดูแลและให้มีการวางกฎหมายต่างๆให้ถือปฏิบัติกฎเกณฑ์ต่างๆค่อยๆเริ่มต้นวางกฎเกณฑ์ขึ้นมาทีละอย่างทีละอย่างนะครับเพราะว่าเขามาจากการเป็นทาสซึ่งยังไม่คุ้นเคยกับการที่จะปกครองตนเองดังนั้นบทบัญญัติต่างๆข้อกฎหมายต่างๆที่พระเจ้าประทานให้กับเขาปฏิทินในการเฉลิมฉลองปฏิทินในการดำเนินชีวิตแต่ละปีแต่ละช่วงที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับพวกเขานั้นก็เพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้จากการว่าเขาเป็นเจ้าของและการที่เขาได้มีอำนาจสิทธิ์ขาดในสิ่งใดก็ให้รู้จักในการที่จะปล่อยวางสิ่งนั้นเมื่อถึงเวลากำหนดก็จะต้องคืนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของเดิมแม้ว่าจะซื้อมาหรือจะเช่ามาอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งไหนควรไม่ควรพระเจ้าได้วางเอาไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆทำความเข้าใจและต้องรู้ว่านั่นเป็นบริบทเมื่อสมัยที่อิสราเอลกำลังจะเริ่มต้นตั้งรกรากใหม่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาเป็นข้อกฎหมายเป็นมติต่างๆเป็นบทบัญญัติข้อกำหนดต่างๆในสมัยที่โมเสสได้สั่งให้กับประชากรของพระเจ้าซึ่งอำนาจสิทธิขาดสูงสุดอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงแม้ว่าจะมีบทบัญญัติแล้วแต่ว่าบางครั้งบทลงโทษต่างๆก็ยังไม่ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนเพราะว่าการละเมิดหรือการทำผิดบทบัญญัตินั้นยังไม่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีการวางบัญญัติเอาไว้ก็ตามเหมือนตอนก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเรื่องบัญญัติของการที่ผู้คนถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งแช่งด่าหรือประนามพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะต้องรับโทษอย่างไรซึ่งแม้แต่โมเสสเองก็ไม่สามารถที่จะตัดสินความได้ต้องขังคนคนนั้นไว้จนกว่าพระเจ้าจะประกาศว่าความผิดแบบนี้จะมีโทษอย่างไรนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่าเขาจะค่อยๆรับรู้และฝึกฝนและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าวางเอาไว้แล้วถ้ามีการละเมิดกฎเกณฑ์นั้นเขาก็จะต้องรับโทษรับบทลงโทษแต่ละขั้นแต่ละตอนตามอย่างที่พระเจ้าได้วางเอาไว้แม้บางกฎเกณฑ์อาจจะไม่มีบทลงโทษที่รุนแรงต่อมาพระเจ้าก็ประทานบทลงโทษให้กับทางโมเสสอย่างชัดเจนเพื่อที่จะได้บันทึกเอาไว้และก็ประกาศให้ปฏิบัติกันโดยทั่วหน้าในประชาชาติอิสราเอลในสมัยนั้นที่เขาได้รับการดูแลจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงผ่านทางโมเสสนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ยี่สิบห้านะครับซึ่งบทนี้เนื้อหาค่อนข้างยาวใจจริงอยากจะอ่านทั้งบทเลยนะครับแต่เนื่องจากว่ายาวเกินไปผมจะขอตัดตอนนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังเฉพาะตอนที่มีความสัมพันธ์และก็ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรงนะครับ ผมจะนำมาอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สี่สิบสามนะครับพระธรรมเลวีนิติบทที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อสี่สิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ปีสบาโต พระยาเวตรัสกับโมเสสที่ภูเขาซีนายว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อเจ้าทั้งหลายเข้าแผ่นดินที่เราให้เจ้านั้น ให้แผ่นดินนั้นถือสบาโตแด่พระยาเว จงหว่านพืชในไร่นาของเจ้าหกปี และจงลิดแขนงสวนองุ่นของเจ้าและเก็บผลหกปี แต่ในปีที่เจ็ดนั้นเป็นปีสบาโต จงให้แผ่นดินหยุดพักสงบ เป็นปีสบาโตแด่พระยาเว ห้ามหว่านพืชในไร่นาของเจ้า หรือลิดแขนงสวนองุ่นของเจ้า สิ่งใดที่งอกขึ้นมาเองเจ้าห้ามเก็บเกี่ยว องุ่นอันเกิดอยู่ที่เถาซึ่งเจ้าไม่ได้ตกแต่งก็ห้ามเก็บ ให้เป็นปีที่แผ่นดินหยุดพักสงบ แผ่นดินในปีสบาโตนั้นจะยังให้พืชผลแก่เจ้าทั้งหลาย คือแก่ตัวเจ้าเองแก่ทาสชายทาสหญิงของเจ้า แก่ลูกจ้างของเจ้าและแก่คนต่างด้าวที่อยู่กับเจ้า พืชผลแห่งแผ่นดินทั้งสิ้น จะเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงของเจ้าและของสัตว์ป่าในนั้นด้วย ปีอิสรภาพ จงนับปีสบาโตเจ็ดปีคือเจ็ดคูณเจ็ดปี เวลาปีสบาโตเจ็ดปีจึงเป็นสี่สิบเก้าปีแก่เจ้า จงให้เป่าเขาสัตว์ดังสนั่นในวันที่สิบเดือนที่เจ็ด เจ้าจงเป่าให้เขาสัตว์ทั่วแผ่นดินในวันลบมลทิน จงถือปีที่ห้าสิบไว้เป็นปีบริสุทธิ์และประกาศอิสรภาพแก่บรรดาคนที่อาศัยอยู่ทั่วแผ่นดินของเจ้า ให้เป็นปีอิสรภาพแก่เจ้า ให้ทุกคนกลับไปยังภูมิลำเนาอันเป็นทรัพย์สินของตนและกลับไปสู่ครัวเรือนของตน ปีที่ห้าสิบนั้นเป็นปีอิสรภาพของเจ้า ในปีนั้นเจ้าอย่าหว่านพืชหรือเกี่ยวเก็บผลที่เกิดขึ้นมาเองหรือเก็บองุ่นจากเถาที่ไม่ได้ตกแต่ง เพราะเป็นปีอิสรภาพ จะเป็นปีบริสุทธิ์แก่เจ้า เจ้าจงรับประทานพืชผลที่งอกขึ้นเองในปีนั้น ในปีอิสรภาพนี้ ให้ทุกคนกลับไปสู่ภูมิลำเนาอันเป็นทรัพย์สินของตน ถ้าเจ้าจะขายไร่นาให้เพื่อนบ้านก็ดีหรือซื้อจากเพื่อนบ้านก็ดี เจ้าอย่าโกงกันตามจำนวนปีหลังจากปีอิสรภาพ เจ้าจงซื้อไร่นาจากเพื่อนบ้านของเจ้า และให้เขาขายแก่เจ้าตามจำนวนปีที่ปลูกพืชได้ ถ้ามากปีก็ต้องเพิ่มราคาสูงขึ้น ถ้าน้อยปีเจ้าจงลดราคาให้ต่ำลง เพราะที่เขาขายนั้นเขาก็ขายตามจำนวนปีที่ปลูกพืช ห้ามโกงกัน แต่จงยำเกรงพระเจ้า เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าจงทำตามกฎเกณฑ์ของเรา และจงรักษากฎหมายของเรา และจงปฏิบัติตามทุกอย่าง เพื่อเจ้าจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอย่างปลอดภัย แผ่นดินจะอำนวยผลให้เจ้าได้รับประทานอย่างอิ่มหนำ และอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย ถ้าเจ้าจะพูดว่า ถ้าเราทั้งหลายไม่หว่านหรือเกี่ยวพืชผลของเราในปีที่เจ็ด เราจะเอาอะไรรับประทาน เราจะบัญชาพรของเราให้มาเหนือเจ้าในปีที่หก เพื่อจะมีพืชผลพอสำหรับสามปี เมื่อเจ้าหว่านในปีที่แปด เจ้าจะรับประทานของเก่าของเจ้าจนปีที่เก้า เมื่อเจ้าได้พืชผลใหม่เข้ามา เจ้าก็ยังรับประทานพืชผลเก่าของเจ้าอยู่ ส่วนที่ดินนั้นเจ้าห้ามขายขาด เพราะว่าที่ดินนั้นเป็นของเรา พวกเจ้าเป็นเพียงคนต่างด้าวและแขกเมืองที่อาศัยอยู่กับเรา ตลอดทั่วแผ่นดินที่พวกเจ้ายึดถืออยู่ เจ้าจงให้มีการไถ่ถอนที่ดินคืน ถ้าพี่น้องของเจ้ายากจนลง และต้องขายที่ดินส่วนหนึ่งของเขาไป จงให้ญาติสนิทของเขามาไถ่ถอนไร่นาที่พี่น้องของเขาขายไปนั้น ถ้าชายคนนั้นไม่มีญาติมาไถ่ถอนให้ แต่ต่อมาเขามั่งมีขึ้นและมีทรัพย์พอจะไถ่ถอนได้ ให้เขานับปีย้อนกลับไปถึงปีที่เขาขายให้ แล้วจงนับเงินที่ควรจ่ายกลับคืนนั้นให้แก่คนที่ตนขายให้ แล้วจึงกลับเข้าอยู่ในที่ดินของตนเองได้ ถ้าเขาไม่มีทรัพย์พอจะไถ่คืน ที่ดินที่เขาได้ขายไป จะคงอยู่ในมือของผู้ซื้อจนถึงปีอิสรภาพ ให้ผู้ซื้อคืนกลับให้เจ้าของในปีอิสรภาพนี้ และเจ้าของเดิมจะกลับเข้ามาอยู่ในที่เดิมของเขาได้ ถ้าผู้ใดขายบ้านซึ่งอยู่ในเมืองที่มีกำแพง เมื่อขายไปแล้วให้เขาไถ่ถอนคืนได้ภายในหนึ่งปีแรก ให้เขามีสิทธิ์ไถ่คืนได้หนึ่งปีเต็ม ถ้าในเวลาหนึ่งปีเต็มเขาไม่ไถ่ถอน ก็ให้จัดการเสียให้แน่นอนว่าผู้ซื้อมีสิทธิ์เหนือบ้านที่อยู่ในเมืองที่มีกำแพงนั้นตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขา ในปีอิสรภาพเขาก็ไม่ต้องคืนให้ แต่บ้านในชนบทที่ไม่มีกำแพงล้อม ให้นับเข้าเป็นพวกเดียวกับท้องทุ่งในประเทศนั้น คือไถ่ถอนคืนได้ และจะต้องคืนกลับให้เจ้าของเดิมในปีอิสรภาพ แต่อย่างไรก็ตาม เมืองของคนเลวีหรือบ้านในเมืองที่พวกเขาถือกรรมสิทธิ์ คนเลวีจะไถ่ถอนคืนได้ทุกเวลา คือบ้านของคนเลวีที่อยู่ในเมืองที่พวกเขาถือกรรมสิทธิ์ซึ่งถูกขายไป จะต้องคืนให้เจ้าของเดิมในปีอิสรภาพ เพราะบ้านในเมืองของคนเลวีเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเขาท่ามกลางคนอิสราเอล แต่ที่ดินสาธารณะที่อยู่รอบเมืองจะซื้อขายกันไม่ได้ เพราะเป็นกรรมสิทธิ์ถาวรของเขาทั้งหลาย ถ้าพี่น้องของเจ้ายากจนลงและเลี้ยงตนเองท่ามกลางพวกเจ้าไม่ได้ เจ้าจะต้องเลี้ยงดูเขา ให้เขาอยู่กับเจ้าอย่างคนต่างด้าวและแขกเมือง อย่าเอาดอกเบี้ยหรือเงินเพิ่มอะไรจากเขา แต่จงยำเกรงพระเจ้าเพื่อว่าพี่น้องของเจ้าจะอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าได้ ห้ามให้เขายืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยหรือขายอาหารโดยเอากำไรจากเขา เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์เพื่อยกแผ่นดินคานาอันให้แก่เจ้า และเพื่อเป็นพระเจ้าของเจ้า ถ้าพี่น้องของเจ้ายากจนลงและอยู่ใกล้ชิดเจ้าและขายตัวให้แก่เจ้า ห้ามใช้เขาทำงานเป็นทาส ให้เขาอยู่กับเจ้าอย่างลูกจ้างหรือแขกเมืองให้เขาปรนนิบัติเจ้าไปจนถึงปีอิสรภาพแล้วเขาและลูกหลานของเขาจะออกไปจากเจ้า กลับไปสู่ครัวเรือนของเขาและกลับไปอยู่ในที่ดินของบิดาของเขา เพราะว่าเขาทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของเราที่เราพาออกจากอียิปต์ พวกเขาจะถูกขายเป็นทาสไม่ได้ ห้ามปกครองพวกเขาด้วยความรุนแรงแต่จงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า จบพระธรรมเลวีนิติบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่สิบสาม คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรมเลวีนิติบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่สิบสาม มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีใจความว่า พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า จงถือปีที่ห้าสิบไว้เป็นปีบริสุทธิ์ และประกาศอิสรภาพแก่บรรดาคนที่อาศัยอยู่ทั่วแผ่นดินของเจ้า ให้เป็นปีอิสรภาพแก่เจ้า คุณผู้ฟังครับคำสั่งเหล่านี้ได้มีไว้เพื่ออิสราเอลที่ตั้งรกรากแล้วในดินแดนแห่งพันธสัญญา สำหรับพวกเราทั้งหลายในศตวรรษนี้ อาจจะดูเหมือนเป็นคำสั่งที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ แต่มันก็สามารถช่วยจัดการปัญหาที่เราอาจจะพบเจอกันในยุคปัจจุบันนี้ได้ด้วยนะครับ หลักการสบาโตนี้ใช้กับการเกษตรกรรมนะครับ ทุกปีที่เจ็ดนั้นจะต้องปล่อยให้ที่ดินได้พักไม่มีการเพาะปลูกสิ่งใด แม้เราจะรู้ว่าการไม่ใช้งานที่ดินหนักจนเกินไปเป็นหลักการที่ดี แต่ต้องใช้ความเชื่อในการวางใจว่าพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมในปีที่หกไว้อย่างเพียงพอสำหรับปีที่เจ็ดด้วย เพราะว่าใจของเรานั้นมักจะติดอยู่ในกับดักของการคิดว่า ยิ่งเรามีความมั่งคั่งทางวัตถุสิ่งของมากเท่าใด เราก็จะยิ่งมีความพึงพอใจและมีความมั่นคงมากเท่านั้น และการปฏิบัติตามข้อกำหนดให้พักในปีที่ห้าสิบนั้นยิ่งจำเป็นต้องใช้ความเชื่อมากขึ้นไปอีกนะครับ ข้อกำหนดนี้เตือนให้เจ้าของที่ดินตระหนักว่า ตัวเขานั้นเป็นเพียงผู้ถือครองแทนพระเจ้าเท่านั้น เพราะที่ดินจะต้องถูกคืนให้แก่ครอบครัวที่เป็นเจ้าของที่ดินนั้นตั้งแต่แรกเริ่มในการตั้งรกรากในดินแดนแห่งพันธสัญญานั้น ดังนั้นในทางปฏิบัติก็คือ ที่ดินจะถูกปล่อยให้เช่าในราคาจำนวนหนึ่ง จนกว่าจะถึงปีที่ห้าสิบครั้งต่อไป ใครที่สูญเสียบ้านของตนไปเพราะหนี้สินก็จะมีโอกาสไถ่ถอนบ้านคืน หากทำไม่ได้สมาชิกในครอบครัวก็จะได้รับโอกาสนั้นแทนนะครับ หากไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย คนอิสราเอลผู้ยากจนข้นแค้นคนนั้น ก็ยังสามารถยอมตนไปเป็นทาสของคนอิสราเอลอีกคนหนึ่งได้ แต่ก็เป็นได้แค่ช่วงภายในระยะเวลาจนกว่าจะถึงปีที่ห้าสิบครั้งต่อไปเท่านั้นแล้วเขาก็จะเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากเพราะว่าผมเห็นในบางประเทศนะครับแม้จะมีการซื้อขายที่ดินก็ตามแต่ที่ดินทั้งหมดนั้นจะเป็นที่ของรัฐนะครับแม้ว่าใครจะมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นแต่หลังจากที่เขาหมดสิ้นอายุไขหรือหมดสิ้นสัญญาจำนวนกี่ปีกี่ปีที่มีการซื้อขายกันที่นั้นก็จะตกคืนไปเป็นของรัฐเหมือนเช่นเดิมเขาไม่มีกรรมสิทธิ์ในการที่จะยึดครองไปตลอดจนชั่วลูกชั่วหลานนอกจากว่าเขาจะขายสิทธินั้นให้กับลูกหลานต่อไปซึ่งจะต้องอยู่ภายใต้การยินยอมการเห็นชอบของรัฐนะครับเพราะว่าที่ดินทั้งหมดในประเทศนั้นในดินแดนนั้นเป็นของรัฐซึ่งผมมองเห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างในมุมหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีในแง่ที่ว่าจะเปิดโอกาสให้คนทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการที่จะได้ครอบครองที่ดินที่นั้นเท่าๆกันเหมือนๆกันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งหรือตระกูลใดตระกูลหนึ่งจะมีสิทธิ์ผูกขาดในที่ดินผืนใดแปลงใดไว้ตลอดชั่วนิจนิรันดร์นะครับทั้งนี้เพราะว่าที่ดินเป็นของรัฐในลักษณะเดียวกันนะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ให้ความคิดเช่นนี้ในพระธรรมเลวีนิติตอนนี้ด้วยในเรื่องของการถือครองที่ดินก็เพื่อที่จะให้โอกาสสำหรับคนที่ขัดสนคนที่ยากลำบากจริงๆถึงเวลาเมื่อครบกำหนดในปีที่ห้าสิบนั้นเขาก็จะได้รับที่ดินนั้นคืนเป็นกรรมสิทธิ์ของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเป็นเพียงการให้เช่าเท่านั้นเองนะครับที่ดินนั้นจะไม่ถูกยึดไปตลอดกาลเจ้าของเดิมที่ขายไปนั้นเหมือนกับการให้เช่าไปนั้นเมื่อครบปีที่ห้าสิบเขาก็มีโอกาสกลับไปที่จะใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่ดินทั้งหมดเป็นของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงยกให้กับแต่ละเผ่าพันธุ์อยู่ในตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ตั้งแต่ชุดแรกว่าใครอยู่ตรงไหน มอบมีการแบ่งพื้นที่ให้กับแต่ละเผ่าอยู่นะครับดังนั้นเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมพระเจ้าได้ป้องกันปัญหาการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นการผูกขาดการที่จะใช้อำนาจยึดครองที่ดินต่างๆเป็นของตนโดยปล่อยให้เจ้าของเดิมนั้นไม่มีสิทธิ์และยากจนและกลายเป็นคนไร้บ้านเหมือนกับในยุคนี้สมัยนี้ที่เราได้เห็นคนมากมายไม่มีที่ดินไม่มีทรัพย์สินต่างๆอะไรเลยเพราะว่าเขาได้ขายไปให้กับนายทุนไปหมดแล้วและเขาบางทีถ้ามีแรงก็เป็นลูกจ้างต่อไปถ้าไม่มีแรงก็กลายเป็นขอทานเป็นคนยากจนเป็นคนที่อนาถาไปซะเลยนะครับนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมที่ใช้เรียกว่าสังคมการค้าเสรีที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนซึ่งมันต่างกับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้สอนเอาไว้ว่าจะต้องมีเวลาอย่างน้อยห้าสิบปีก็มีโอกาสที่จะต้องคืนที่ดินนั้นให้กับเจ้าของเดิมนะครับนี่เป็นบทเรียนที่อยากจะให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสนำมาคิดและใคร่ครวญว่าพระเจ้าได้ทรงวางแผนการของพระองค์ในเรื่องการครอบครองที่ดินในเรื่องของการถือครองกรรมสิทธิ์ต่างๆนั้นพระเจ้าได้วางไว้อย่างรัดกุมและอย่างรอบคอบเพื่อที่จะให้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกคนทุกระดับชั้นนะครับและเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันในการที่เราจะดูแลเอาใจใส่ญาติพี่น้องของเราที่มีความตกต่ำที่มีความยากจนนั้นถ้าเรามีกำลังให้เราดูแลเขาแต่ในพระคำของพระเจ้าก็บอกเอาไว้ว่าอย่าดูแลเขาเหมือนทาสแต่ใช้งานเขาเหมือนลูกจ้างให้เป็นคนที่คอยดูแลปรนนิบัติเราและเมื่อถึงเวลาปีแห่งอิสรภาพเขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกไปกลับไปสู่บ้านเรือนของเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นโอกาสที่เราจะให้ความดูแลเอาใจใส่ญาติพี่น้องของเราไม่มีการที่จะซื้อขายญาติพี่น้องให้เป็นทาสแต่ให้ดูแลเขาเป็นเหมือนแขกบ้านแขกเมืองหรือเป็นเหมือนลูกจ้างที่มาทำงานกับเราเมื่อถึงครบกำหนดเวลาเขาก็จะกลับไปนี่เป็นวิธีการที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนก็ควรจะยึดถือเรื่องเหล่านี้นำมาใคร่ครวญดูว่าเราจะทำสิ่งใดได้บ้างจากบทเรียนในพระคำของพระเจ้าตอนนี้เพื่อให้คนอื่นได้เห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
แก้วตาพี่เอ๋ยเจ้าเคยรู้บ้างไหมพี่รักเจ้าเพียงใดด้วยหัวใจ ของพี่ ทุ่มเททั้งกายและจิตใจให้ฟรีทุ่มชีวิต เต็มที่สร้างชีวิตเจ้าขึ้นมา เหน็ดเหนื่อยเพียงใดใจก็ยอมสู้ทนฝ่าแดดร้อนลมฝนสู้อดทน เพื่อเจ้า สั่งสอนพระคำตอกเตือนย้ำทุกคราวด้วยคาดหวัง ว่าเจ้า จะเติบโตขึ้น มา น้องอย่าให้พี่ผิดหวังอันใด ด้วยชีวิต ที่ให้โปรดเข้าใจ หน่อยนะ ตั้งจิตตั้งใจให้พระเจ้านำพาล้อมหล่อชีวิตขึ้น มาให้สัญญาได้ ไหม แก้วตาพี่นี้โปรดฟังพี่ อีกครั้งพี่รักเจ้าจริงจังไม่เคยวางใดอื่น เฝ้าคอยสนใจเฝ้าอธิษฐานทุกคืนใจพี่เลี้ยงคงชื่นหากวันคืนเห็นเจ้า เติบโต น้องอย่าให้พี่ผิดหวังอันใด ด้วยชีวิต ที่ให้โปรดเข้าใจ หน่อยนะ ตั้งจิตตั้งใจให้พระเจ้านำพาล้อมหล่อชีวิตขึ้น มาให้สัญญาได้ไหม แก้วตาพี่นี้โปรดฟังพี่ อีกครั้งพี่รักเจ้าจริงจังไม่เคยวางใดอื่น เฝ้าคอยสนใจเฝ้าอธิษฐานทุกคืนใจพี่เลี้ยงคงชื่นหากวันคืนเห็นเจ้า เติบโต